สวัสดีสบายดีทุกคน วันนี้พบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้เราพาพี่น้องเข้ามาดูหลังฝนนะคะ เขาเรียกว่าหลังฝน หลังฝนตก ชั่วโมงผ่านไปเนาะ วันนี้ก็ฝนตกแรงแรงก็ ใบทุเรียนเราก็เขาเรียกว่า ทุเรียนใบผึ่งพี่น้องก็คือว่า ลมมันซัด ลมมันซัดทุเรียนเนี่ย ลมมันมาแรงมากเลย ใบทุเรียนดกๆหนาๆนี่ลมก็จะซัด ใบทุเรียนก็จะปิ้น เขาเรียกว่าปิ้นมาหงายอ่ะทุกคน วันนี้เราก็พามาชมการตัดหญ้าของพ่อน้องไอติมลุยสวน วันนี้ใช้รถไถ เรียกว่า เริ่มจะแก่แล้วค่ะ ครับ เรียกเป็นภาษาชาวบ้านก็เริ่มเฒ่าแล้วค่ะ รถไถคันนี้เนาะ รถตัดหญ้าเนี่ย ก็ใช้หนักนะพี่น้อง 2-3 วันนั่นน่ะ รถไถลากยาพ่นยาของเรา ก็ตอนนี้ก็ป่วยพี่น้อง ป่วยก็คือ เกียร์ไปไม่ได้ค่ะ ทุกคนก็ต้องทำการรื้อ และคราวนี้เราก็จะมีสำรองไว้ก็คือรถไถคันนี้ รถไถคันนี้เขาก็จะมาช่วยเราแบบว่าจะทั้งตัดหญ้า ก็คือทั้งตัดหญ้าแล้วก็พ่นยา เพราะว่าเขาจะใส่ถังได้แค่ 200 กว่าลิตรเองนะ อันนี้ก็ถือว่า อันนั้นน่ะมันถัง 1,000 ลิตร อันนี้ 200 ลิตรเนาะทุกคน เนี่ย ตอนนี้พ่อน้องไอติมก็กำลังตัดหญ้า ก็ถือว่าโดนฝนมาก็เหมือนวัวเหมือนควายทุกคน เวลาเขาเดินฝนใหม่ๆเนาะ ฝนตกใหม่มาก็โอ้โห พากันวิ่งสนั่นหวั่นไหวก็เหมือนกันนะทุกคนเนาะ ก็คือมันได้บรรยากาศชุ่มชื่น ก็ไม่ได้เปรียบนะ ก็คือแบบสไตล์เดียวกัน เพราะว่าฝนตกมาหลังจากที่ซบเซาเนาะ ต้นหมอกต้นไม้เราก็ดูแบบเหงาๆเศร้าๆซึมๆอย่างเงี้ย พอฝนตกลงมาก็ชื่นบานเหมือนกับคนทุกคนทำงานก็กระชุ่มกระชวย มันมีความเย็นเนาะ มีความเย็น มีความสบายอกสบายใจแล้วก็ไม่ร้อน เขาเรียกว่าบรรยากาศไม่ร้อนนะคะ แล้วก็พามาดูต้นทุเรียน แปลงทุเรียนนี้ก็พามาดูแล้วรอบหนึ่งวันนั้นเนาะ พามาดูการสะสมอาหารของพ่อน้องไอติมวันนั้นที่เขาบอกไปแล้วเนาะ คลิปก่อนหน้านี้เนาะทุกคน ก็สะสมอาหารเตรียมการออกดอกก็คือแปลงนี้ 1 ปีก็ประมาณ เอ้ย 3 ปีทุกคน ไม่ใช่ 1 ปี ว่า 1 ปีขนาดนี้ก็โอ้โห เดี๋ยวเขาจะมาหาว่า หลอกตั๋วกันบอ ตั๋วกันบอ พูดผิดนะคะ ก็คือ 3 ปีกับประมาณเดือนกว่าๆเนาะทุกคน เราพาเข้ามาดู ก็คือนี่แหละ แต่เราก็มาชมบรรยากาศวันนี้แม่น้องไอติมพามาชมบรรยากาศนะคะ การใช้งานรถแก่ของเราหรือว่ารถไถแบบอายุเยอะเนาะใช้งานแบบอึด ถึงตัดหญ้าถึงลากสายยางถึงพ่นยาถึงลากยานะแต่คนเป็นคนพ่นนะคะเนาะทุกคน นี่แหละ วันนี้เราก็พามาชมบรรยากาศก็ประมาณ4 โมงเย็นนะคะ ทุกคนเมื่อวานนี้ก็หวยออกวันที่16เนาะมีใครโชคดีมั่งสำหรับแม่น้องไอติมก็โอ้ยไร้วาสนาทุกคน ซื้ออีกตัวก็ออกอีกตัวหนึ่งก็ลุ้นหวยรัฐบาลนะทุกคน ก็เลยเอามาปิ้งกินซะอยากกินเนื้อย่างก็ซื้อลอตเตอรี่ไปก็เลยเอามาย่างกินทุกคนก็อิ่มไปหนึ่งมื้อเอาก็พาค่ะรถไถคันนี้ก็ถือว่าชื่นชมนะคะ ทุกคนเอาก็ทำงานของเขาแบบอึดมากค่ะทุกคนเนาะกระหญ้าขนาดนี้ก็กำลังสนุกสนานเวลาตัดนี้เขาเหมาะสำหรับเครื่องที่แบบรถไถที่ไม่ทุนแรงมากก็เป็นรถหญ้าที่แบบหนักๆก็สงสารเขาเหมือนกันความร้อนเขาจะขึ้น เอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอจบเพียงนี้เนาะมากับลูกชายทุกคนสำหรับแปลงนี้ที่ทุเรียน3 ปีก็ประมาณ1 เดือนนี้เราจะทำการออกให้ออกดอก แต่ว่าไม่ได้บังคับนะคะ คือว่าเราจะสะสมอาหารถ้าต้นไหนที่เขาสมบูรณ์เขาอยากออกลูกก็ให้เขาออกไป ก็คือหัดให้มีลูกนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดี สบายดี